ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มาเด่นตัวเดียวนะครับ ก็คือมา 3 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัว 3 ตัวเนาะที่ลุงวางให้ก็หลุดไปนะครับ ก็ลุ้นกันใหม่นะครับ ส่วนงวดวันจันทร์นี้เนาะ วันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้เนาะ ลักษณะของสูตรหรือว่ากลุ่มตัวเลขที่ลุงวางให้เนาะ เป็นตัวไหนก็ไปติดตามรับชมกันครับ สูตรหวยวันนี้นะ <coughs> ลุงตั่นจะเอาสูตรสองสูตรนะครับ มาเทียบชนกันนะครับ ก็เป็นการเอาสูตรเนาะ สูตรที่จะเอามาเทียบนะครับ ก็จะเป็นสูตรเหมือนกัน 3 ตัวนะครับ คนละด้าน แล้วก็เหมือนกัน 2 ตัวนะครับ มาเทียบชนกันเนาะ ลุงจะเอาเฉพาะผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ของแต่ละสูตรมาลงในตาราง แล้วก็เอาสถิตินะ ประมาณ 3 งวดเนาะ มาเทียบนะครับ จากนั้นก็จะเอาสถิติมาหาเลขเด่น แล้วก็วางตัวเลข 2 ตัว 3 ตัวนะครับ มาเริ่มกันที่สูตรเหมือนกัน 3 ตัวก่อนเนาะ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ จากการวิเคราะห์เนาะ แถวที่ 1 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้ 1 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 2 ได้ 1 เหมือนกันเนาะ แถวที่ 3 ได้ 3 แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 5 นะครับ จากนั้นก็เอาไปบวกลบ 1 เนาะเพื่อที่จะให้ได้ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้ก็เป็น 2 เนาะ ฝั่งนี้เป็น 0 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน 3 3เป็น 4นี่ก็เป็น 2 ตัวนี้ 5 5 ก็จะเป็น 6 แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น 4 นะครับ ฝั่งนี้นะครับคือผลลัพธ์ นี้มาฝั่งนี้นะฝั่งเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ แถวที่ 1 ผลลัพธ์ได้ 3 เนาะ แถวที่ 2 ได้ 6 แถวที่ 3 ได้ 4แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 0 เนาะ เหมือนกันเนาะไปบวกลบ 1 เป็น 4 เป็น 2 เป็น 7อันนี้ก็เป็น 5 4 เป็น 5ฝั่งนี้ก็เป็น 3แล้วก็ 0 0 เป็น 1 เป็น 9 อันนี้ก็ได้มาครบเนาะ ผลลัพธ์ได้มาครบทั้ง 2 สูตร ทีนี้ก็มาดูสถิตินะครับ โดยใช้กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในแต่ละแถวเนาะมาเทียบ แล้วก็วางเป็นสถิตินะครับฝั่งนี้ก็จะได้สถิติย้อนหลัง 3 งวดเนาะแถวที่ 1 นะสถิติแถวที่ 1 ก็คือตัวเลขที่ได้นะก็ได้ 5412 เนาะแถวที่ 2 เนาะหรือว่างวดที่ 2 นะก็จะได้ 6311 เนาะแล้วก็งวดที่ 3 หรือแถวที่ 3 ก็จะได้ 5211 เนาะทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เทียบได้ 2 งวดเนาะหรือว่าสถิติ 2 งวดเนาะก็จะได้ 2 แถวเนาะแถวที่ 1 ก็จะได้ 1472 งวดที่ 2 ก็จะได้ 1453 นะครับจากการดูเนาะมาเทียบสูตร 2 สูตรแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ก็คือ แถวที่ หลัก10เนาะหลัก10บนนะครับ ได้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่ได้ก็คือออกมา3งวดติดนะครับ ก็คือตำแหน่ง1นะครับ นะ มา3งวดติดเลยนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็คือ1ตัวนี้เนาะมา2งวดนะครับ แล้วก็ หลัก10บน10ล่างเนาะอันนี้ข้างหน้าคือ10ล่างนะ ก็5นะครับมา2งวดนะครับ ฝั่งนี้ ล่าง 1 4เนาะ ตำแหน่ง1 4มา2งวดเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู เลขเด่นกันเนาะ ก็จะเป็นตัวไหนนะครับ เด่นเนาะ เด่นงวดนี้นะครับลุงตั่นให้อยู่ที่1 2 4 5เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ โดยจะใช้ สถิติเนาะ ในการจับนะครับ จะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มที่1 1 1 2 1 4 5 2 5 3แถวต่อมาก็คือ 5 4 6 2 6 3 7 2 2เนาะแล้วก็81เนาะ81นะครับ ถามว่า81มาจากไหนนะครับก็ มุมมองเนาะมุมมองในการมองนะครับลุงก็มองว่า3เนาะ3มอง8เป็น3เนาะ ก็ <coughs> ทีนี้ก็มาดู3ตัวเนาะ สามตัวนะครับก็จะมี 211 นะ 412 612 453 แล้วก็ 472 เนาะ ก็เป็นสูตรเนาะที่ได้จากการเทียบสูตร2สูตรนะครับก็ได้ตัวเลขออกมา ประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC ก็ มองสูตรมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางนะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจชมนะครับสูตรกันไปแล้วนะครับในรอบนี้ลุงตั่นก็ เอาสูตร2สูตรเนาะ มาเทียบชนกันนะครับ ก็ เอาสูตรที่ เคยเดินดีเนาะ เอามาเทียบ เกี่ยวกับ การ ให้ได้รู้ว่ามันมีความเหมือนกันยังไงเนาะจากการ เทียบดูแล้วเนาะก็มีกลุ่มตัวเลขที่เหมือนกันอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ สามารถใช้เป็นแนวทางเนาะในการตัดสินใจนะครับ ใน รอบที่ผ่านมาเนาะ ส่วนมากเนี่ย สูตรหนึ่ง หลุดแต่สูตรหนึ่งเข้าเนาะ สองแถวบ้าง สามแถวบ้างนะครับก็ ถือว่า เราก็ ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับในรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ กลุ่มที่ตัวเลขที่ได้เนาะ เหมือนกันทั้งสองสูตรนะก็จะมี 1มี2เนาะ ซึ่งก็ มาทั้งสองสูตรเลยนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ ว่า จะเข้าต่ออีกงวดหรือไม่นะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ เหมือนเดิมเนาะลุงตั่นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อากาศร้อนมากเลยวันนี้นะครับ